อ่ะเรากินอาหารคาวไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมามูนข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงสุกเรายังมีนะฮะ ทีนี้ หวดของเราเนี่ยจะเป็นทรงนี้นะฮะเป็นทรงแบบเป็นทรงหวดอีกแบบหนึ่งเนาะที่ไม่ใช่หวดแบบแหลมๆเหมือนที่เราเห็นเขานึ่งข้าวเหนียวกันอะแต่ปัญหาของเรามันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะคือหม้อเนี่ยเราไม่มีหม้อเราต้องใช้หม้ออลูมิเนียมไงแต่หม้ออลูมิเนียมที่บ้านเนี่ยไม่ได้เอามาอยู่ที่บ้านนู้นเราก็เลยกูทำไงดีวะ หม้ออลูมิเนียมไม่มีแล้วมีแต่หวดอย่างนี้มันก็เลยหุงไม่ได้เราก็เลย adapt เอาหม้อสแตนเลสซึ่งมาใช้กับเตาไฟฟ้าซึ่งปกติแล้วการหุงเนี่ยเราต้องใช้เตาแก๊สไงเกาแต๊ดอะเกาแต๊ดรู้จักไหม <laughs> อ่าเราก็ใช้เตาไฟฟ้าเราก็เลยเอาหม้ออ่าสแตนเลสเนี่ยมา adapt ทีนี้หม้อสแตนเลสกับอีหวดเนี่ยมันไซส์มันไม่ได้ไงมันไม่เข้ากันเราก็เลยต้องดัดแปลงนิดนึงคือเอาผ้าเนี่ยมาผูกไว้สองข้างแบบนี้นะฮะ เหมือนหอยเนาะ <laughs> เหมือนหอยนะมีเด็กออกมาอย่างนี้นะอ่ะพอผูกเอาไว้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาหวดเนี่ย มาใส่อย่างนี้โดยที่ ถ้าเราไม่ผูกผ้าอีหวดเนี่ยมันจะตกไปที่น้ำข้างล่างไงข้าวมันก็จะไม่โอเคมันจะแฉะมันจะเปียกเข้าใจป่ะเราก็เลยต้องใช้อีเนี่ยประคองมันไว้เดี๋ยวเราก็จะมีตัวช่วยก็คือใบตองไปไปรองอยู่บนนี้ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยก่อนอื่นเราใส่น้ำลงไปนะ อ่าปึ๊บใส่น้ำลงไปเอาประมาณประมาณพอให้ข้าวสุกนะฮะ โอเคเขากะเอาประมาณนี้ อ่ะโอเคฮะประมาณ อ่ะแหมขยันขย่อนนะมึงแหมแล้วก็เปิดเตาแก๊สนะคะ เตาไฟฟ้าอ่าพอเปิดเตาไฟฟ้าเสร็จปุ๊บอ่าเราก็เอาใบตองนะคะเอาใบตองลองทับอย่างนี้อีกอีกรอบหนึ่งนะฮะอ่านี่นะฮะ ลองไว้เพื่อเพื่อกันไอ้น้ำมันออกมานะฮะเห็นไหมเราก็ ดี ไอ วาย ไปค่ะแล้วก็มีปัญญาแล้วก็คิดทำของเราไปเรื่อย นะฮะจากนั้นเราก็เอาขวดเนี่ย วางลงไป วางลงไปให้มันประมาณนี้นะคะขวดขวดมันก็จะไม่เนี่ยนึกออกไหมถ้าเราไม่มีผ้าไม่มีใบตองอีตูดขวดมันก็จะตกมานี่ไงตกมานี่ไงมันก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ตูดขวดมันก็อยู่ประมาณนี้นะฮะนึกภาพออกนะน้ำก็อยู่แค่นี้ ก็ใช้งานได้เราก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยนะฮะที่เราแช่ทิ้งไว้อ่าน่าจะหกชั่วโมงแล้วนะฮะ นะ ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปในขวดนะฮะ อ่าดิฉันก็
เจ๊เทเลย
เทเลยนะโอเคแม่จันบอกให้เทเลยแหมเราก็กลัวไม่สวยไงอ่าอ่ะ
เทได้เท
เทเลยเทเลยโอเคอ่าเพราะน้ำมันก็ลงไปข้างล่างพอดี อ่ะได้ค่ะแม่จันแม่จันบอกว่าเทเลยค่ะไม่ต้องประดิษฐ์ได้ค่ะ นางพูดตอนไหนไม่ต้องประดิษฐ์กูพูดเองเนี่ย ค่ะค่ะค่ะ โอเคนะคะ เทไปเลยค่ะปึ๊บอ่า นี่ นะฮะ อ่าโอเคเราก็จะหุงข้าวเหนียวแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้จนข้าวสุกแล้วหลักการเดียวกันก็คือเราก็ต้องมาเอาหวดเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อให้ข้าวข้างล่างเนี่ยมันสลับกัน ทีนี้เวลามันสุกเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบให้มันสุก สุกจนแบบแฉะอ่ะเอาสุกพอ
เดี๋ยวเราจะนึ่งสิบนาทีก่อนแล้วก็กลับแล้วก็นึ่งต่ออีกสิบนาทีเป็นยี่สิบนาที
เออ นะฮะ เห็นไหม แม่ผู้กำกับกูบอกเลยอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะแม่จานมาดูนะฮะแบบนี้นะฮะ อ่ะเรียบร้อยเราก็
ความเก๋ไก๋ของหม้อ
<laughs> อายนะเนี่ยอายนะเนี่ย
อ่าปิดฝา
อ่ะแล้วเราก็ปิดฝาเอาไว้นะคะแค่นี้แหละค่ะเราก็อะแดปเอาอ่ะเดี๋ยวรอสิบนาที นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันอ่ะแม่จานลองซูมเข้าไปดู ข้าวมันก็จะเม็ดสวยเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหม อ่าทีนี้เราก็ต้องกลับเขาอะฮะมันจะร้อนไหม เฮ้ยร้อน ร้อนหน่อยเนาะ โอเคเอาออกมาก่อนนี่ฮะอันนี้ชัดเลย นี่นะโอเค นี้เราก็จะเขย่าเขาเขย่าเขาโอ้โอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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  จะได้แดกไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยากเอามือ แหมมัน เนี่ยอ่าโอเคโอเคได้แล้วอ่ะอ่าโอเคค่ะนะฮะโอเคนะทีนี้เอาไปตั้งต่อแหมมีเข่ากูชอบตรงมีเข่านี่แหละอ่ะตั้งต่ออีกนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกะทิ ปิดฝาต่อเอาน้ำออกให้หมดนะฮะอ่าโอเค เรียบร้อย เราเตรียมตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่า รอข้าวเหนียวให้สุกอีกรอบนึงซึ่งใช้เวลาประมาณสิบนาทีเนี่ยนะฮะเป็นรอบสองแล้วจบข้าวเหนียวนะแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวนะพักไว้เรามาเตรียมกะทิกะทิเนี่ยเราใช้ห้าร้อยกรัมอันนี้คือหางหัวจะแยกมาเวลาไปซื้อหนึ่งกิโลสมมติไปซื้อมะพร้าวหนึ่งกิโลเขาจะแยกหัวกับหางเราเอามาเฉพาะหัวห้าร้อยกรัมหรือห้าขีดแล้วก็ผสมกับน้ำตาลทรายสี่ร้อยกรัมหรือห้าร้อยกรัมนะถ้าจะให้หวานพอดีบ้านดิฉันจะใช้ห้าร้อยกรัมนะฮะแล้วก็เกลือนะฮะเกลือไม่ต้องเยอะประมาณหนึ่งช้อนชานะฮะ เอาพอเค็มนิดๆพอแล้วพอได้ปุ๊บเราก็เทใส่เข้าไปนี่ค่ะ นะอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรารอข้าวเหนียวสุกเราก็จะเอาไอ้เนี่ยขึ้นตั้งไฟ ไม่ต้องเดือดเพราะว่าเราไม่ต้องการการแตกมันนะเราต้องการให้แค่น้ำตาลกับเกลือเนี่ยละลายไปพร้อมกับกะทิแล้วพอร้อนๆเสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวนั้นมาใส่ในนี้เอากะทิราดไปแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างแล้วก็ปิดพักไว้สักยี่สิบนาทีเสร็จค่ะพอข้าวเหนียวเรานึ่งผ่านไปอีกสิบนาทีนะฮะเพราะฉะนั้นก็รวมเวลายี่สิบนาทีตอนนี้เสร็จแล้วเรายกเลยค่ะ เรายกโอ้โหมันจะร้อนนะเนี่ย ฉันขอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ โอเค ดิฉันยกข้าวเหนียวออกเลยนะคะสุกแล้ว อันนี้แล้วดิฉันก็ตั้งไฟต่อ เอา ตั้งไฟเอากะทิตั้งไฟ อย่าให้แตกมันเด็ดขาดนะคะเอาแค่ให้มันแบบร้อนๆพอแบบเนี่ยเหมือนมันมีแบบข้างนอกอ่ะด้านนอกของขอบหม้อมันปุ๊บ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 เป็นฟองฟองฟองอ่ะแล้วก็จบเลยนะฮะโอเค ระหว่างนี้ก็คนไปด้วย นะ เนี่ยฮะประมาณนี้ ย้ำว่าห้ามเดือดนะย้ำว่าห้ามเดือดอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเสร็จละเรามาดูกัน อ่ะพอกะทิมันได้ที่แล้วเห็นไหมฮะมาดูมันก็จะมีควันของเขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเราต้องคอยคนตลอดเพราะว่าเผลอไม่ได้เตาไฟฟ้าเนี่ยไอ้ข้างล่างไหม้นี่คือชิบหายเลยนะพังนะอดแดกเลยนะแดกแต่ข้าวเหนียวไปกินกับส้มตำเลยทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเรามาดูข้าวเหนียวที่เราหุงเอาไว้ อ่าฉันขออนุญาต โอเค อ่า นี่ค่ะข้าวเหนียวสวยมากนะ ยี่สิบนาทีเม็ดกำลังดีเลยนะฮะ ฉันเอา เอาค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็เทเลยนะคะปุ๊บมา พอเทเสร็จปั๊บเราก็เอากะทิเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแม่จันมาดูค่ะ เทลงไปเลยค่ะเทไป เทนะฮะเทไปเลยโอเค จากนั้น คือขั้นตอนนี้มันจะต้องแบบรวดเร็วมากนะฮะ เราก็ใช้คนเบาๆนะคะคลุกไปคลุกไป ที่ไม่ต้องคนแรงเพราะว่าเดี๋ยวเม็ดเขาจะหักมันจะไม่สวยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหแม่จันมาดูสิสวยมากเลยอ่ะเนี่ย เม็ดสวยมากสีสวยมากนะเราคนคนไม่ต้องแบบเอาเป็นเอาตายอ่ะคนพอให้กะทิเนี่ยมันเข้ากับ เม็ดข้าวให้มันไปได้ด้วยกันหมดแล้วจากนั้น หอมมาก โอเคค่ะเสร็จ พอเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะเราพักเลยค่ะยี่สิบนาทีฝาหม้อดิฉัน ปิดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วพักไว้ตรงนี้ยี่สิบนาทีให้มันระอุแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เหนียวสุกเนี่ยนะฮะเราก็มาทำน้ำกะทิราดน้ำกะทิราดก็จะใช้กะทิสดเนี่ยประมาณสองร้อยกรัมนะสองร้อยกรัมก็ลองชั่งดูแล้วกันแล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็ประมาณสักสองร้อยก็ได้นะฮะสองร้อย ยี่สิบ สต็อกว่าระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกเรามาทำน้ำกะทิราดนะฮะกะทิเราใช้หัวกะทิเหมือนกันนะฮะหัวกะทิเนี่ยใช้ประมาณสองร้อยกรัมแล้วก็น้ำตาลใช้ยี่สิบกรัมแล้วก็แป้งมันนิดหน่อยหรือจะเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้แล้วก็เกลือนะฮะนิดหน่อยมันต้องตัดรสด้วยความเค็มนิดหนึ่งนะเอาส่วนผสมเหล่านี้ใส่เข้าไปด้วยกันก่อนนะฮะ คนเข้าไปเอาแป้ง ใส่ไปนะฮะอ่าโอเคใส่ไปใส่ไปใส่ไปแป้งอย่าเยอะนะเดี๋ยวเป็นกาวนะตัวเองอ่าแล้วก็เกลือนะฮะเอาตีซะว่าหนึ่งช้อนชาอันนี้เราใช้ช้อนโต๊ะแต่เรากะเอาได้เราทำบ่อยเราก็จะรู้ว่าหนึ่งช้อนชาประมาณนี้โอเค นะเดี๋ยวเราชิมได้พวกนี้นะฮะจากนั้นเราก็เอากะทิเนี่ยใส่เข้าไป นะ เราก็คนส่วนผสมเหล่านี้เข้าด้วยกันก่อนนะฮะให้เขาเข้ากันก่อนนะ อ่าโอเค ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ พอให้มันแบบอย่างเงี้ยนะฮะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปตั้งไฟอ่อนๆนะโอเคล่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเข้ากันส่วนผสมมันเข้ากันแล้วไม่ต้องกรองนะคะไม่เหมือนทำขนมอื่นๆนะฮะอันต้องต้องต้องไปกรองแต่อันนี้ไม่ต้องกรอง แล้วเราก็เอากะทิเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะสองร้อยกรัมนะ กะทิดีมากกะทิร้านนี้คือแบบโคตรดี ดีจริงๆนะโอเคปึ๊บเสียดายไงพอมันดีก็ไม่อยากให้ มันเหลือคาถ้วย แล้วเราก็คน เนี่ย พอคนให้มันเข้ากันเสร็จเราก็จะไปตั้งไฟนะคะ อ่าโอเคค่ะ อืมหอมจังเลย นะโอเค ตั้งไฟแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ เปิดไฟอ่อนที่สุดอ่อนที่สุดนะฮะอ่อนที่สุด อ่า โอเค อ่ารสชาติก็แล้วแต่อ่ะพอจากนั้นเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีความข้นนะคะ เอาพอสุกพอนะไม่เอาแตกมันนะแล้วเราก็เสร็จเลย ปิด จบรอข้าวเหนียวแล้วเอามาราดเดี๋ยวไปดูข้าวเหนียวกัน ยี่สิบนาทีแล้วเราจะกลับนะฮะแล้วเราก็จะปิดเอาไว้อีกแป๊บหนึ่งอ่ะมาดู อู้ โอ้ยร้อนโอ้ยสวยมากเลยเม็ดสวยมากนะคะ โอเคค่ะดิฉันจะคนกลับเอาข้างบนลงมาข้างล่างเอาข้างล่างขึ้นไปข้างบน นะฮะ ต้องโรยตัวขนาดนั้นนะเวลาโกย อ่าโอเคค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำกะทิอันนี้เราเตรียมไว้พร้อมแล้วมะม่วงนี่คือมะม่วงที่เราฝานอยู่มะม่วงที่บ้านเลยนะคะแล้วก็กะทิอันนี้อ่าอันนี้นะฮะ อ่ามาดูข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวยี่สิบนาที เราทิ้งเอาไว้อีกโอ้โหสวยงามมาก แหมแล้วเราก็โปะเลยค่ะ อ่า อ่าฮะโอเคค่ะ อ่าไม่ต้องแน่นมากนะคะเอาสวยๆแต่แต่งแต่งให้สวยๆนิดนึงนะฮะโอเคสวยงามมากค่ะ สวยงามมากขออนุญาตเขี่ยๆนิดนึงนะคะโอเคโอ้โห มะม่วงนี่เดี๋ยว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 เราต้องไปแจกเขาใช่ไหมฮะมีลูกค้ารอใช่ไหมคะ
ลูกค้ารอลูกค้ามาตามแล้ว
แม่จันบอกว่า ลูกค้ามาตามลูกค้าคือคนงานนะคะคนงานที่บ้านบอกว่ารู้ว่าจะมูนข้าวเหนียวเรามาขอกินค่ะก็เลยบอกว่าได้ค่ะลูกค้ามาตามตั้งแต่ยังมูนข้าวเหนียวยังยังมูนข้าวเหนียวไม่เสร็จเลยนะคะอ่ะทีนี้เสร็จแล้วค่ะ แม่จันขา ช่วยเจ๊แหม่มหน่อยค่ะแม่จันลาดเลยค่ะ ลาด เดี๋ยวนะฮะโอเคอ่ะอ่ะอ่ะจะอ่ะช่วยช่วยเจ๊แหม่มจับก็ได้ค่ะโอเคทีนี้ ขออนุญาตนะคะ ดิฉันลาดเลยนะคะ ลาด อีโย แต่ดิฉันน่ะชอบราดอันนี้ด้วย นี่ให้ราดดิฉันชอบโชกโชกเงี้ยค่ะ นะแล้ว ดิฉันก็ขออนุญาตนะฮะตรงนี้มันจะสว่างหน่อย เป็นอุปสรรค นะถ่ายแว่นแพงลืม <laughs> โอ้ย นี่นะคะ เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเราจะเก็บลูกชิ้นไปกินที่หลังใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้นะเราต้องกินข้าวเหนียวกับมะม่วงไปพร้อมกันนะขออนุญาตตักไปทีละคำนะ โหแม่จานกินก่อนไหม <laughs> อืม
ร้อน
มันร้อนแล้วมันอร่อยนะ มันอร่อยมาก โอ้ย ตายแล้ว โลนึงไม่พอแน่เลยแม่จัน เดี๋ยวนะ หัวอร่อยมากเลยอ่ะ อืม เม็ดข้าวเนี่ย มันกำลังดีเลยมันไม่แฉะแล้วมันก็ ไม่ได้กรุบมันเหมือนมันหนุบหนุบนึกออกไหมหนุบหนุบอ่ะแล้วมะม่วงเนี่ยสุกพอดีเลยคือมะม่วงเนี่ยน้ำดอกทองน้ำดอกไม้สีทองสุก ที่ต้น ล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ฟินที่สุด